สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend 250 Twin นะครับผม จัดทรงคาเฟ่สวยๆนะครับคันนี้สีดำดุๆเลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ สภาพป้ายแดงเลยคันนี้ ใหม่มากนะครับ ทรงสวยๆเลย มีตัดท้ายยูมานะครับ สวยๆนะครับ ยางเดิมนะครับ ดอกหนาๆเลย ท่อเดิมนะครับผม ตัวรถใหม่มากนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ได้หมดแล้วนะครับ สะอาดมาก ชุดสีดำเดิมนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลย แฮนด์เดิมนะครับ ใส่กระจกไปแฮนด์มานะครับ คันนี้กุญแจให้มา2ดอกนะครับผม ไมล์อยู่ 4,600 โลนะครับ รถเครื่องดีเครื่องเงียบนะครับผม เป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ ท่อเดิม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 45,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ